จังหวัดเชียงรายถือเป็นดินแดนแห่งดอกไม้เมืองหนาวอย่างแท้จริง เพราะนอกจากจะมีงานเชียงรายดอกไม้งามแล้ว ยังมีอีกหนึ่งงานที่โชว์ความงดงามของดอกไม้เมืองหนาวเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ งานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสมาคมขัวศิลปะ ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสกับงานดอกไม้เมืองหนาวสุดยิ่งใหญ่แห่งปี มหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2025 เชียงราย Flower Festival ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 7 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าไปจนถึง 4 ทุ่ม ณ สวนไม้งามริมน้ำกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย งานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายในปีนี้ ได้เนรมิตสร้างความมหัศจรรย์ของพันไม้งามในสวนศิลป์ภายในงานจัดเป็นอุทยานไม้ดอกไม้ประดับ สวยงามหลากหลายสายพันธุ์ โดยได้จัดแบ่งเป็นโซนอย่างชัดเจน ผู้เข้าชมงานจะพบกับดอกไม้เมืองหนาวหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นดอกแองโจโลเนีย ดอกทิวลิป ดอกเสี้ยนฝรั่ง และดอกลิลลี่ และเพื่อให้พันไม้เมืองหนาวคงความสด จึงมีการพ่นละอองหมอกอยู่ตลอดเวลา นอกจากพันไม้สวยงามต่างๆแล้ว ยังมีการจัดทำ prop ให้ถ่ายรูปมากมายหลายจุด โดยมีการจัดแบ่งเป็นโซนต่างๆ ทางประชาสัมพันธ์การจัดงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ได้ทำกำหนดการไว้ให้อย่างละเอียด ย้ำกันอีกครั้ง งานจัดขึ้นในวันที่ 18 ธันวาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 7 มกราคม 2569 เรียกได้ว่าสามารถมาเที่ยวกันแบบข้ามปีเลยทีเดียวครับ โดยไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้ของงานนี้คือ การประดับตกแต่งแสงไฟในยามค่ำคืน ผ่านเทคนิค แสง สี เสียง สุดทันสมัย ที่จะมาเพิ่มมิติ เปลี่ยนสวนดอกไม้ให้กลายเป็นดินแดนมหัศจรรย์ พร้อมกับเนรมิตเหล่าผีเสื้อราตรีให้พลิ้วไหวมีชีวิตชีวา งานนี้สามารถเดินเที่ยวได้ทั้งในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนเลยนะครับ ในช่วงค่ำจะมีแสงไฟสว่างจากสปอตไลท์ที่ติดตั้งไว้ทั่วงาน แล้วพบกันในงานนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ